สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้ก็เริ่มต้นคลิปด้วยบรรยากาศภายในครัวเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำอาหารกันเลย เมนูที่จะทำวันนี้ก็จะพิเศษหน่อย วันนี้ KhunTao จะลองทำเฝอเฝอไก่นะคะ ขออภัยเช็ดหน้านิดนึงเพิ่งไปล้างหน้ามา <laughs> ก็เมื่อวานเนี้ยเล่าให้ฟังนิดนึงต้องเกริ่นก่อนว่าเพราะเหตุใดถึงนึกอยากจะลองทำเฝอนะคะ เนื่องจากเมื่อวานเนี้ยนะ คือขณะที่ลูกๆไปโรงเรียน KhunTao ก็เลยแบบเออดูรายการทาง YouTube เนาะแล้วก็ดูรายการของคุณมาร์คเวน มาร์คเวนนะคะ เป็นรายการที่โปรดมากเลยนะคะแล้ว KhunTao ก็ดูคลิปตอนที่เขาไปเวียดนามไปลองกินเฝอหลากหลายร้านหลากหลายภาคในเวียดนาม ก็ดูจนรู้สึกว่าอยากจะกินจ้าแล้วมันก็จะมีเฝอไก่ด้วยนะคะ แต่ว่าเฝอไก่เนี่ยเข้ามาที่หลังเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจากเฝอเนื้อก่อน แต่ว่าเฝอไก่เนี่ยคนเวียดนามเขามาทำในภายหลัง แต่ไม่แน่ใจปีไหนนะ แล้ว KhunTao ก็ดูก็เลยแบบเอออยากจะลองทำมันน่ากินมากนะคะ วันนี้ KhunTao ก็เลยเออจะลองมาทำแต่ว่าสูตรเนี่ย KhunTao ก็ไปศึกษาอีกทีตามคลิปต่างๆ ก็ดูหลากหลายคลิปค่ะ แล้วก็จะมาผสมผสานกัน ซึ่ง KhunTao เป็นคนแบบนี้นะ เวลาที่จะทำอาหารอะไรเมนูใหม่ๆอ่ะ KhunTao จะไม่ดูแค่คลิปเดียว KhunTao จะดูหลากหลายคลิปแล้วก็เอามาประยุกต์ในแบบของเราอะนะคะ เอาล่ะวันนี้เดี๋ยว KhunTao จะทำให้ดู วันนี้เนี่ยใช้ไก่สองตัวเลยนะจ๊ะ นี่ ต้องบอกว่าล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ คือไก่เนี่ยต้องเอามาล้าง KhunTao เอาแช่น้ำน้ำส้มสายชู คือจริงๆเนี่ยแช่ในน้ำมะนาวก็ได้ คือบีบมะนาวลูกใหญ่ที่เป็นลูกสีเหลืองๆของที่นี่เนาะลูกนึงแล้วก็แช่ไก่ไว้ สามสิบนาทีนะคะแต่เนี้ย KhunTao ก็มีไก่สองตัวก็เลยแช่นานกว่านั้นหน่อย แล้วก็พอแช่เสร็จแล้วก็เอามาล้างล้างถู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 ออกนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เวลาทำอาหารเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นเหม็นเนาะ อ่ะนอกเหนือจากนั้นเดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีอะไรก่อนที่จะทำนะคะ คือ KhunTao เตรียมไว้หลายอย่างแล้ว อันนี้ก็คือเขาจะใช้หอมใช่ไหมคะ KhunTao ก็ใช้สองหัวใหญ่เลย แล้วก็เอาใส่เอ่อหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปนาบกระทะก็ได้ หรือว่าจะเอาเข้าเตาอบไปย่างอะไรเงี้ยก็ได้นะ ก็จะมีหอม มีขิง มีกระเทียม จำไม่ได้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่า แต่ KhunTao ก็อยากใส่อะก็เลยใส่ แล้วก็มีรากผักชี แต่เป็นรากผักชีที่เหี่ยวแล้วนะคะ เนื่องจากว่าแช่ในตู้แช่แข็งเนาะ พอเอาออกมาใช้มันก็ล้างน้ำแล้วมันก็จะเหี่ยวแบบนี้แหละ สภาพก็เป็นเช่นนี้นะคะ ทุกอย่างในจานนี้นะ ก็คือเอาเข้าเอ่อหม้อหม้อทอดไร้น้ำมันหมดเลย ยกเว้นรากผักชีนะคะ เอาล่ะ นอกเหนือจากนั้นมันก็จะมีเอ่ออะไรอะเครื่องเทศ เนี่ยเครื่องเทศก็จะมี เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อ่ะอ่ะอันนี้แล้วกัน มีอบเชย แล้วก็ป่วยกั๊ก แล้วก็เอ่อลูกผักชีนะคะ ซึ่งก็เอาเข้าหม้อหม้อหม้อทอดไร้น้ำมันเหมือนกันนะคะ ก็ลูกผักชีใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย KhunTao ต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะ เอาล่ะ หวังว่าจะประสบความสำเร็จเพราะว่า ไอ้น้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำเฝอของเขาเนี่ยมันจะออกมาใสมาก KhunTao ก็เลยอยากจะลองทำอยากจะให้ออกมาแบบนั้นนะคะเพราะโดยปกติKhunTaoจะทำแต่ก๋วยเตี๋ยวน้ำสีข้นเนาะสีน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยอยากจะมาลองทำแบบเฝอแบบสูตรของเขาบ้างนะคะเอาล่ะมาลองดูกันเลยเอาล่ะตอนนี้น้ำมันก็ยังไม่เดือดสักเท่าไหร่นะคะ คือมันมันแค่เริ่มร้อนนะ แต่ว่าKhunTaoจะใส่ไก่ลงไปเลย คือดูหลากหลายสูตรอะบางคนเขาก็ใส่ไก่ไปตอนน้ำเดือดแล้ว บางคนก็ใส่ไปตั้งแต่น้ำยังเย็นอยู่แล้วก็ต้มไปพร้อมกันเลยแบบนั้น อันนี้KhunTaoก็เลยจะทำแบบระหว่างกลางนะคะ ใส่ไปตอนที่เออน้ำเริ่มร้อนหน่อยๆก็ขอให้มันออกมาดีออกมาแบบน้ำใสอยากให้มันออกมาใสๆนะคะ คือสูตรของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะKhunTaoก็จะเอามาผสมผสานเนี่ยแหละ อันนี้ก็จะใส่เครื่องเทศลงไปเลยนะ เป็นเครื่องเทศที่ผ่านการ เอ่ออะไรนะ อบอะอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็ใส่นี้ลงไปเลย everything นะคะ everything จริงๆอ่ะบางคนเขาจะมีเขาเรียกว่าถุงชาหรือเปล่า เป็นถุงผ้าขาวอะค่ะ ในการใส่เครื่องเทศมันก็จะดีกว่า ตรงที่ว่าเวลาที่จะตักน้ำซุปก็จะได้แบบไม่ต้องมาคอยกรองน้ำเนาะ แต่KhunTaoไม่มีไงก็เอาอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวไว้เวลากินซุปก็ค่อยกรองน้ำไปนะคะเอาล่ะตอนนี้KhunTaoจะใช้ไฟแรงสุดเลย ก็คือจะใช้ไฟแรงประมาณสักเอ่อสิบห้าถึงยี่สิบนาที แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเบาไฟลงนะคะ อ่ะก็มีแค่นี้แหละไอ้พวกเครื่องเทศอ่าหรือว่าผักต่างๆในการใส่ลงไปใน น้ำซุปเฝอนะคะอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างด้วย เดี๋ยวKhunTaoจะใส่ตับไก่ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่า มันจะมีบางสูตรที่เขาใช้เครื่องในอะไรอย่างเงี้ยด้วย KhunTaoก็เลยอยากจะใส่ตับลงไปเพราะว่าชอบกินตับมากเลยค่ะ นี่นะคะก็เริ่มต้มรอให้มันเดือด แล้วจะมีสูตรหนึ่งนะเขาก็บอกว่าต้องคอยตักน้ำเอ้ตักฟองออกเวลาที่มันเกิดฟองขึ้นนะคะ ทั้งนี้เพื่อให้น้ำซุปเนี่ยมันใสเนาะเพราะถ้าเพื่อนๆเคยดูเอ่อหรือเคยกินเฝอน้ำของเขาเนี่ยจะใสมากเลยจะต่างจากน้ำน้ำก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะคะ ก็KhunTaoก็จะพยายามทำให้มันออกมาได้แบบนั้นนะอินชาอัลลอฮ์เอาละค่ะช่วงเวลานี้นะKhunTaoก็จะใส่เกลือลงไป จริงๆเขาใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลลงไปด้วย แต่ว่าKhunTaoจะไม่ใช้น้ำตาล จะใช้สเตเวียนะคะ แล้วก็จะใส่ตับลงไปเลย นี่ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ไปตอนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะใช้วิธีการ อะไรนะ ตักฟองออกเพื่อให้น้ำใส แต่เสียดายอยากจะมีถุงชาถุงใส่เครื่องเทศอะไรแบบนี้เนาะ ดูสิ มันลอยขึ้นมา เพราะว่าเรากลัวว่าเวลาตักฟองอ่ะไอ้เครื่องเทศมันจะออกมาด้วยนะคะ พอต้มไปได้สักพักนะคะ ฟองก็เริ่มมาแล้วจ้ะ คุณตกก็จะ ตักฟองออกเนาะ เห็นไหมแม่ไอเนี้ยเอ่อลูกผักชีนี้ติดมาด้วยเลยอะ ต้องตักอย่างระมัดระวัง คือดูในคลิปใช่ไหมคะ เขามีเหมือนแบบตะแกรง เป็นตะแกรง <laughs> สำหรับ เอ้ย เขาเรียกไม่ใช่ตะแกรง กระชอน กระชอน I'm sorry ถ้ากระชอนยังผิดอีกก็ช่วยแก้ให้หน่อยนะคะ นี่ก็เริ่มงงกับชีวิตแล้วนะคะ คือก็จะเป็นกระชอนอะแล้วก็เป็นรูเล็กๆอะไรเงี้ยในการตัก ไอ้ฟองออก ซึ่งมันดีงามมาก เห็นแล้วก็อยากได้ เอาละจ้ะ ก็คงจะใช้เวลาหน่อยนะคะ เอาละค่ะ KhunTao ก็ตักฟองออกได้ประมาณนึงนะ ตอนนี้ก็จะเบาไฟลงนะคะ ให้เป็นไฟอ่อนนะคะ เบาไฟแล้วเราก็เอาฝาปิดจักน้อยนะคะ อ่ะ ต้มตุ๋นต่อไปเรื่อยๆจ้ะ ตอนนี้ก็ต้มซุปนะคะ ไปได้ประมาณกี่นาทีแล้ว สี่สิบนาทีนะคะ ดูนะสีน้ำซุปน่ากินมาก ไอไอความน้ำตาลของมันเนี่ย KhunTao ไม่ได้ใส่ซอสไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ มันน่าจะมาจากเอ่อหอมแล้วก็ขิงที่เอาไป เอ่อย่างนะคะ หรือว่าใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันก่อนหน้านี้เนาะ ก็มาจากความน้ำตาลเอ่อจากการ ถูกปิ้งย่างของผักต่างๆนั่นแหละ สีก็มาสวยงามมากแล้ว KhunTao ชิมน้ำแล้วนะ คือแบบอร่อยขนาดยังไม่ได้ใส่แบบ ไม่ได้ปรุงรสอะไรอย่างเต็มที่นะคะเอาล่ะตอนนี้ KhunTao ก็จะมาปรุงรสนะคะ คือจริงๆเขาใส่น้ำตาลกัน แต่ว่าอันนี้ KhunTao ก็จะใส่สเตเวียนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ จะใส่น้ำตาลใส่อะไรใส่สารให้ความหวานอะไรก็แล้วแต่เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ เพราะว่าเฝอเนี่ยเขาจะใช้น้ำปลา ในการปรุงเป็นหลักนะคะ ก็จัดเต็มเลยจ้ะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะเค็มหรือเปล่า เพราะเค็มแน่นอนค่ะ โดนทักว่าทำอาหารเค็มบ่อยๆก็บางทีก็มีความนอยเหมือนกันนะ เพราะว่าเอ่อหม้อที่เราทำมันค่อนข้างใหญ่แล้วรสชาติอาหารเราอะอย่างที่บอกแหละ ไม่ไม่เคยมีใครบอกว่าเราทำอาหารเค็มเลยนะ หรือว่าเขาไม่กล้าพูดก็ไม่รู้นะ ก็เอาล่ะ คือรสชาติมันพอดีค่ะ แต่ว่าโอเคปริมาณที่ใส่ไปเพื่อนๆอาจจะไม่คุ้นชินนะ แต่ว่า KhunTao ทำหม้อใหญ่ไง มันก็จะอย่างเงี้ยแหละ เอาล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมจากน้อยนะคะ ชิมจากน้อย อ่านี่ก็ยังไม่เค็มเลยนะเนี่ย KhunTao จะใช้เกลือ ด้วยผสมเข้าไปด้วยนะคะ หน่อยนึง เอาล่ะ แต่ว่ารสชาติน้ำซุปเนี่ยอร่อยแล้วนะ อร่อยแบบใสๆอ่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยว KhunTao จะตักไก่ออกเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไก่เนี่ยมาหั่นเนื้อเป็นชิ้นๆนะ หรือว่าจะฉีกก็ได้นี่ก็แล้วแต่เลยนะคะ เอาล่ะ เราก็จะตักไก่ออกนะคะ แต่ว่า เอ่อ ที่ดูในคลิปอะ ไก่เขามันดูน่ากินกว่านี้ แล้วก็ดูอีกคลิปหนึ่ง เขาบอกว่า เอ่อ คนที่สอนทำเขาบอกว่าถ้าใช้เป็นไก่ที่แบบไก่บ้าน เรียกว่าไก่บ้านแหละ เอ่อ จะออกมาดีกว่า KhunTao ก็อยากได้นะไก่บ้านน่ะ ไก่เลี้ยงเองน่ะ มันก็จะเนื้ออร่อยกว่าเนาะ แล้วสีเนื้อก็จะสวยกว่านะคะ สีหนัง สีหนังไม่ใช่สีเนื้อ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไก่ออกก่อน ดีงามมาก คือจริงๆเขาน่าจะเอาไปน็อกน้ำเย็นนะ แต่KhunTaoไม่น็อกอะ ปล่อยให้มันเย็นเอง ดูสีน้ำ น้ำซุปน่าทานมากเลยเนาะ ใสสวยงามเลยทีเดียว ความเข้มก็มาจาก เอ่อ ไอหอมขิงต่างๆที่เราเอาไปปิ้งย่างนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะอธิบายรสชาติน้ำซุปนิดนึง คือมันจะแบบเป็นรสชาติใสๆ แล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศต่างๆแบบอ่อนๆน่ะ คือมันหอมแบบ เออ มันจะไม่ได้เต็มไปด้วยซีอิ๊วซอส เหมือนเวลาที่KhunTaoทำ เอ่อ ก๋วยเตี๋ยว เอ่อ แบบKhunTaoอะเนาะ แต่ว่ามันก็อร่อยคนละแบบอะค่ะ คือมันอร่อยเหมือนกัน แต่อร่อยคนละแบบ อันนี้ก็จะอร่อยแบบใสๆอะ เออ นะคะ เอาล่ะ เราก็จะต้มซุปไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ น้ำซุปเนี่ยก็ได้แล้ว แต่ซุปของKhunTaoอาจจะไม่ใส่มันของเขา เพิ่งมานึกได้ว่าตอนที่เขาย่างไอตัวอะไรนะ หอมอะไรต่างๆเนี่ยเขาเอาไอ้ส่วนที่มันเป็นสีน้ำตาล ส่วนที่แบบเกรียมๆน่ะออกด้วยนะคะ ตรงนั้นก็อาจจะทำให้น้ำมันใสเนาะ แต่KhunTaoไม่ได้เอาออกไง ก็เลยสีน้ำก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีกลิ่นไหม้เกรียมอะไรนะ อร่อยมากเลย อ่า แล้วก็อันนี้กำลังต้มเส้นเล็กอยู่นะคะ เพราะว่าเส้นเฝอเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นเล็กเนาะ เอ่อ ก็เนี่ยแหละค่ะ ใช้เส้นเล็กอยู่ ส่วนนี้ก็เป็น เอ่อ ส่วนประกอบต่างๆนะคะ ที่KhunTaoได้ทำการเตรียมไว้ อันนี้ก็เป็นไก่ที่เราต้มเนาะ KhunTaoก็เอามาหั่นนะ ก็ไม่สวยงามมาก มันก็จะออกลักษณะฉีกๆด้วยซ้ำนะคะ เอ่อ อันนี้ใช้แค่ตัวเดียวนะคะ ก็ส่วนนี้ก็เป็นตับนะคะ ตับไก่ก็เอามาหั่นเนาะ และนี่ก็จะเป็น เอ่อ พริกน้ำส้ม และนี่ก็จะเป็นกระเทียมน้ำส้มนะคะ พอดีว่าดูใน เอ่อ คลิปของคุณมาร์คเวนอะ มันจะมีร้านหนึ่งที่เขาจะทำเป็นแบบ เอ่อ กระเทียมน้ำส้มอะไรเงี้ย เราก็เลยลองทำดูบ้างนะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันทำง่ายๆแบบนี้หรือเปล่า แบบประมาณว่าฝานกระเทียมแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ แต่ดูทรงก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ นอกเหนือจากนั้นก็จะมี เอ่อ อะไรนะ รากเออะไรนะ <laughs> ผักชีต้นหอม แต่ในในเวียดนามที่เขาใช้เนี่ยเขาจะใช้ต้นหอมค่อนข้างเยอะมากกว่านะคะ แต่ว่า KhunTao ก็เอาผสมผสานกันแบบไทยๆเนี่ยแหละเนาะใช้ทั้งผักชีต้นหอมเลยอ่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนี่มีกะหล่ำด้วยนะคะ ก็ซอยแล้วก็ล้างน้ำล้างเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างที่ขาดไปแล้วก็อยากมีมากก็คือถั่วงอก แต่ว่าขี้เกียจเดินออกไปซื้อที่เนสโต้ไง ก็เลยเอาละกินเท่านี้แหละนะคะ ก็เครื่องก็เยอะเลย เอาละเดี๋ยว KhunTao ก็จะทำการตักใส่ถ้วยให้ดูนะจ๊ะ จากการได้ดูคลิปคุณมาร์คเวนไปตลอนทัวร์กินเฝอที่เวียดนามหลายๆร้านนะคะ รวมไปถึงคลิปวิธีการทำเฝอของหลายๆคนเนี่ยก็ทำให้ KhunTao เรียนรู้ว่าเฝอของแต่ละร้านแล้วก็ของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีการทำแล้วก็รสชาติแตกต่างกันไปค่ะ ดังนั้นเฝอในวันนี้ที่ KhunTao ทำก็จะเป็นรสชาติสไตล์ KhunTao นะคะเอาจริงๆการทำเฝอนะคะ แล้วก็อาหารหลากหลายเมนูเนี่ยก็คงไม่มีสูตรตายตัวนะ มันก็เป็นสูตรใครสูตรมันนะคะ ก็คงคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวของบ้านเราเนาะ ที่ถ้าลองกินแต่ละร้านเนี่ยรสชาติของแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ยังคงเรียกมันว่าก๋วยเตี๋ยวค่ะ อ่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นชามของ KhunTao บ้างนะคะ ตาต้าไม่อยู่นะ เดี๋ยวตาต้ากลับมาค่อยเอ่อตักให้ฮี ฮีไปเล่นกับเพื่อนนะคะ ร้อนนะเนี่ย อ้า <laughs> เอาล่ะ เราก็จะใส่ไก่ คือจริงๆก่อนหน้านี้ที่ใช้ส้อมไม่ได้เป็นคนแบบเอ่ออนามัยอะไรนะคะ เนื่องจากว่ามันร้อน ตอนนี้คิดว่ามันเย็นแล้ว เราก็เลยใช้มือกลายเป็นว่ามันยังร้อนอยู่นะจ๊ะ อ่ะ ก็จะมีไก่ส่วนสะโพกส่วนน่องแล้วก็ไก่ส่วนอกนะคะ เราก็คาๆกันไป นี่ก็เป็นตับนะคะ แล้วก็ ฮะ Yeah, that's your food baby, go eat. อ่า ให้มารยำแล้วเนาะ นางก็ถามว่าใช่ของหนูไหมคะ จริงๆที่เห็นในคลิปของคุณมาร์คเวนนะ เขาใส่ผักเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเราเอาเท่านี้แหละ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาราดน้ำซุปนะคะ KhunTao ไม่ได้กรองนะคะ เพราะก็เห็นว่ามันก็ก็ใสพอสมควรเลยนะ เท่านี้แหละ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเขาใส่ไอ้กระเทียมเจียวหรือเปล่า แต่ใดๆคือเราจะใส่ไงนะคะ นี่สวยงามสวยงาม แล้วก็ในร้านที่เขาเอ้ยในคลิปที่เห็นเนาะเขาจะใส่ไอ้ไอ้ต้นหอมเยอะมาก เยอะกว่านี้อีกนะ แต่ว่า KhunTao ก็เอาเท่านี้แหละเนาะ แล้วก็เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปปรุงแล้วก็ทานนะคะ ชิมก่อนปรุงก่อนนะคะ นี่ก็คือไม่ได้ใส่ผงชูรสนะ จริงๆตะกี้ก็ชิมไปแล้วอร่อย อร่อยละมุนแบบ แต่มันจะไม่เข้มข้นเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา แต่มันจะแบบออกละมุนละมุนแบบใสๆอ่ะ คือดีงามมากนะคะ เอาล่ะเดี๋ยว KhunTao ก็จะเอาไปปรุงนะ แล้วก็จะลองปรุงเอ่อด้วยนี่ ว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะใส่กระเทียม กระเทียมน้ำส้มนะคะ แต่ในคลิปที่เห็นเนี่ยมันเหมือนแบบดองนานเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่แบบ เออไม่ถึงชั่วโมงอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเราก็ เออยังไงอะทำเท่าที่ทำได้นะคะ รับเฝอไก่บาย KhunTao สักชามไหมคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบวิธีการทำเฝอของ KhunTao นะคะ ยังไงลองไปทำดูนะจ๊ะ